เคยดูดวงไหมครับ
เคยค่ะ ชอบเลยค่ะ แล้วก็ศึกษาเองด้วย
ไม่เคยครับ พูดตรงคือไม่ชอบมากกว่าครับ
เชื่อเรื่องดวงไหม
เชื่อมากๆเลยค่ะ
ไม่เชื่อครับ แต่ว่าความเชื่อนะครับก็มาเปลี่ยนไปตอนที่เจอแพรเนี่ยนะครับ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับพอดีเพื่อนเขาก็เห็นว่าเรายังโสดอยู่คนเดียวเขาก็เลยบอกว่าพี่พี่ถ้าพี่ไปกับผมได้ไหมผมอยากพาพี่ไปเจอหมอคนหนึ่ง
ว่าอย่างไรล่ะพนม
อยากจะดูดวงอะไรนิดนึงครับว่าจะได้แต่งงานไหมครับชีวิตเนี่ย
แต่งงานเหรอ
ครับ
แป๊บนะ
ปปีนี้เลยครับหมอ
ปีนี้อ่ะอย่าหวัง ยังไงก็ไม่มี
โอเคครับหมองั้นไม่มีผมกลับแล้วครับ
อ๋อฮะใจเย็นก่อนพ่อหนุ่ม ปีนี้อ่ะอาจจะยังไม่มี แต่ปีหน้านะนะ มีแน่นอน
อ๋อ
แต่จะอยู่ถึงสิ้นปีไหม อันเนี้ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
โอ้หมอไม่ชัวร์อะไรสักอย่างเลยงั้นผมกลับแล้วครับหมอ
อ๋อไอ้นี่ก็รีบกลับจังเลย เอะอะก็จะกลับนั่งฟังฉันพูดให้เสร็จก่อนได้ไหมล่ะ คือเขาอะนะ จะอยู่หรือจะไปเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอะจะรักษาเขาไว้ได้ดีแค่ไหน
โอ้
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ คนเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ย มีดวงสมพงษ์กับเองด้วย
หมอมันจะได้จริงครับผมยังไม่มีแฟนยังไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วปีหน้าจะแต่งแล้วจะทันเหรอครับหมอ
เอ้า ไม่มีแฟน ไม่มีคนคุย
ครับ
แล้วมาดูทำไม โอ้ เสียเวลาว่ะ เสียเวลาดูคนจริงๆเลย
อ้าวหมอ หมออย่าเพิ่งไปครับหมอหลังจากกลับมาจากเจอหมอเราก็ไม่เชื่ออยู่ดีครับเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลย
เมื่อปีที่แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ ก็มีได้ดูดวง แล้วก็มีคนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าจะเจอเนื้อคู่ แล้วเราก็เลยแบบไปศึกษาเองศึกษาเรื่องดวง เออมันจริงนะ มันมีดาวดวงหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาเรือนเนื้อคู่ ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยแหละเราจะเจอเนื้อคู่แน่ๆปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะ มีคนแนะนำพี่ติ้วมาให้รู้จัก ซึ่งพี่ที่แนะนำก็เป็นเพื่อนของพี่ชายอะค่ะ ก็เลยคิดว่าโอ้คนนี้แน่นอนคนนี้ใช่ เพราะว่าเข้ามาในช่วงเวลาที่มันใช่ได้คอนแทคมาแล้วใช่ไหมคะ เขาก็ยังไม่ทักมาเราก็ไม่ทักไป แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่เขาทักมาแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่ได้คุยกับเขาเพราะว่าเราไปบวชชีพราหมณ์พอดี
ฮะไปบวชติดต่อไม่ได้นี่จริงจังขนาดนี้เลยเหรอพยายามไลน์หาไปเขาตอบบ้างไม่ตอบบ้างเพราะว่าเขาบวชอยู่เขาไม่สามารถตอบผมได้หลังจากบวชศึกแล้วเนี่ยเราก็มาเจอกันที่ร้านอาหาร โอ้ยนี่แพรพี่ติ้วสั่งกับข้าวมาเต็มโต๊ะเลยแพรดูแพรทานได้หรือเปล่าถ้าทานไม่ได้ได้สั่งเพิ่ม
ขอโทษทีค่ะแพ้ทันมั้ง
ฮะมัง ชิบหายแล้วแม่งมังก็กินวัดก็เข้าจะอยู่กับกูได้ไหมเนี่ย เออแล้วงี้แพรทานมังตลอดเลยเหรอครับ
อ๋อไม่ค่ะเฉพาะวันพระค่ะ
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
ทานได้สักพักหนึ่งค่ะเหมือนเราต้องไปประชุมไปคุยงานผ่านออนไลน์ค่ะเราก็เลยแบบขอตัวนะคะแล้วตอนตอนแรกเนี่ยแพรคิดว่าจะคุยแบบไม่ได้นานมากอะไรเงี้ยก็ทิ้งพี่เขาไปประมาณ
ชั่วโมงครึ่งปกติอย่างผมพูดตรงพี่ผมไม่รอใครรอเต็มที่สิบห้านาทีไม่เกิน วันนั้นรอชั่วโมงครึ่งผมก็รู้สึกเอ๊ะจะกลับมาไหมหรือไปเลยก็นั่งดูคลิปดูวิดีโอดูอะไรไปเรื่อยรอครับสักพักหนึ่ง น้องน้องเด็กเสิร์ฟก็เดินมาปุ๊บ
เขาไม่มาแล้วพี่
เอ้า เขามาเขาไปแค่ไปประชุมเฉยๆเขากลับมา
ผมเห็นมาเยอะ แล้วพี่รับอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่รับ
ก็เหมือนที่เขาไม่รับรักพี่อะแหละ
ไอ้ไอ้ไอ้เวรนี่ เอ้าพูดจา ก็เดินไปดูที่รถอ่ะพอเห็นปุ๊บอ่ะยังอยู่ยังอยู่ในรถเราก็เดินกลับมานั่ง
ขอโทษนะคะพี่ติ้วให้รอนานเลย
ไม่เป็นไรครับแป๊บเดียวเอง
พอดีแพรมีติดประชุมนิดหน่อยค่ะ
ครับแค่ชั่วโมงครึ่งเองไม่เป็นไร เมื่อกี้เห็นไออืมพอดีพี่ให้คนไปซื้อยามาให้ลองกินดู
พอกลับมาเขาก็แบบเตรียมยาแก้เจ็บคอไว้ให้เราก็อุ๊ยประทับใจอะเขาไปเอายามาจากไหนอะขณะที่เราไม่อยู่เราไปประชุมแล้วแบบเรากลับมาแล้วเขามียาพร้อมให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองว่าเขาเป็นคนน่ารัก
เขาบอกว่าคุยกับเขาตอนนั้นเหมือนโดนสัมภาษณ์งาน
ใช่ก็เจอกันครั้งแรกค่ะเขาก็แบบว่ามีพี่น้องกี่คน เรียนจบจากที่ไหนมาได้เกรดเท่าไหร่เรียนภาษาอังกฤษได้ไหมทำงานที่ไหนทำงานกี่ปีแล้วเงี้ยคือถามละเอียดมากก็แบบเราก็คิดในใจว่าแบบเฮ้ยถามขนาดนี้ให้ส่งเรซูเม่เลยไหม
ก็พี่อยากรู้จักหนูก็เลยคุยกันคุยกันเสร็จปุ๊บโอ้เขาเป็นคนดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็น่าอยู่กับเราได้ก็เลยตัดสินใจเลยครับก่อนกลับ ถามน้องเขาไปเลยถามแพรเลยว่าจะคุยต่อไหม
เอ๊ะเขาหมายถึงอะไรเขาหมายถึงว่าเราจะนั่งคุยกันต่อไหมหรือเราจะคุยกันต่อไหมก็แบบมีแบบคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายก็อ๋อคุยคุยคุยค่ะคุยก็ได้ค่ะ
เราก็ใจชื้นขึ้นมาเลยแล้วบอกอ๋อโอเคอย่างนี้ได้ครับ
สิ่งที่ชอบในตัวพี่ติ้วนะคะก็คือพี่ติ้วเนี่ยเป็นคนแบบว่าตรงไปตรงมาจริงใจแล้วก็ที่สำคัญคือพี่ติ้วเป็นคนรักครอบครัวมากๆค่ะและแพรก็เชื่อว่าถ้าเกิดพี่ติ้วรักครอบครัวตัวเองก็จะรักครอบครัวแพรด้วยแล้วก็สามารถดูแลครอบครัวได้ดี
ทุกอย่างชอบหมดทัศนคติ คำพูดแล้วก็เขาเป็นคนเก่งในเรื่องการทำงงทำงานเลยด้วยครับก็ถือว่า perfect อะครับตามที่เราเลือกเลยครับ
เชื่อเรื่องดวงไหม
เชื่อค่ะแล้วยิ่งการที่เจอพี่ติ้วมันยิ่งทำให้เราแบบ confirm เข้าไปใหญ่เลยอะยิ่งแบบเชื่อเข้าไปเยอะๆมากๆเลยอะค่ะ
ขอชื่อครั้งนี้แค่ครั้งเดียวครับครั้งอื่นๆก็ยังไม่ไม่ยังยังเหมือนเดิมครับยังไม่ค่อยเชื่อเหมือนเดิมแต่ว่าถามว่าครั้งนี้เชื่อไหมถามว่าเชื่อครับ
สิ่งที่อยากจะบอกก็คืออยากให้พี่ติ้วดูแลสุขภาพ เพราะว่าแพรก็รักพี่ติ้วแล้วก็เป็นห่วงพี่ติ้วค่ะ เราจะได้อยู่ดูแลกันไปนานๆ
สัญญาครับว่าจะเป็นคนดี ให้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะดูแลแพร ให้ ดีที่สุดตามที่เคยรับปากเอาไว้แล้วก็จะทำให้แพรมีความสุขที่สุดครับ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นั้นดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ อยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังไปจุมพิษเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ